โอเคกลับมาใหม่ละ
เบอร์
กลับมา Live ใหม่ เฮ้ย
ระเบิดเลยไง
มันกระตุกอยู่ปะวะ
เรามืดอยู่ไง ไอ้นี่ไง เชื้อเพลิงถ่านมันไงเนี่ยแหละ
ไม่ขายแล้วเหรอ
กำลังมันเพิ่งมืดเมื่อกี้
เหรอ
เออ
อ๋อ ยังแหลกอยู่ป่ะคุณ Live ยังแหลกอยู่ไหม
ไปดูเดี๋ยวดู แป๊บนึง
แม่งไม่น่าพี่เลนเลย เยี่ยม
อีกคนหนึ่งมันใครวะ
ไม่รู้ <coughs> น่าจะด็อกโอมอ่ะ
ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณ
คุณจะซื้ออะไรระหว่าง <laughs> ถ่านกับน้ำยางูคุณอะ
เดี๋ยวไปไม่ถึง มันก็เก็บได้ไหมอ่ะเก็บพอใส่กระจก
เมื่อกี้ผมเก็บไม่ได้
มันกด F ไม่ใช่ไม่ใช่กด E
กด F กด F
หรือฟัง
ตอนนี้มีเท่าไหร่ล่ะ
ใส่จนเต็มแล้ว ทำไมรถมันขยับเองวะ
อีกแล้วเหรอ
ไปได้ชิล
มันจะ80,000แล้วคอเหอะไอ้เหี้ย Train to Busan
โอ้
แหลกป่ะ
มันเป็นที่เน็ตคุณหรือว่าแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
คุณลองดูทำไม Live คุณมันหมุนให้ช่วง อันนี้แบงค์ใช่ไหมเนี่ย ตึกสีแดงน่าจะแบงค์ ใช่ไหม
น่าจะงั้น
เออแบงค์สีแดงนี่แดงแน่นอน
อยู่ข้างหลังเปล่าตัวใส่หมวก
เฮ้ยโอ้โรงพยาบาลมีน้ำมันงูใช่ไหมไม่มีว่ะคนหนึ่ง เนี่ยน้องกูคน
ไม่มีว่ะคุณไม่มีรหัส
มันต้องอยู่ตรงไหนสักตัวหนึ่งมันต้องอยู่สักที่หนึ่ง
ข้างในปะเนี่ยข้างในนี้ปะเนี่ย ใช่คุณมันอยู่ข้างในคุณ
ข้างในไหน
ข้างในเซฟ
ใช่เหรอ
เออ
What
เราไปได้แล้วไปคุณไปเถอะ
ไหนคุณรู้ได้ไงว่าอยู่ในเซฟ
ก็ผมฆ่ามันเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออตัวมีหมวกด้วยนะ
What the fuck
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ในเซฟจริงอ่ะ
จริง
เยี่ยว่ะ
ไปเถอะเราไม่ได้ละ
น้ำมันงูยังไงนับกันหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด ไม่พอได้ครั้งเดียว
มีเอารอข้างๆรหัสมาแล้วหันปืนมาแล้ว มามันก็เสร็จกู แต่ไหนตัวนี้ก็จะตายละ ลาก่อน โคตรทรกรรมสัตว์ ทรมานสัตว์ชิเป่ง อยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่ เสียงปืนเป็นไงบ้าง
อย่างเหี้ยเลย ซองควงอ่ะ
เอาคน
ซองควงพีบีอ่ะ
ตาย
ลังโจรก็น่าจะไหวอยู่มั้ง
มั้ง พี่ว่าหมาป่าขี่ได้ไหม จอดจอดเดี๋ยวจอดเดี๋ยว
หมาป่าขี่ได้ไหม ก็เหลือเชื่อคำถาม
ให้จอดไม่ใช่อะไรเผื่อเจอน้ำมันงู
มันไม่ใช่หมอไม่ใช่ด็อกเตอร์นี่
อ่านผิดเหรอ อ้าวอ่านผิด ไปดีกว่า
ทำดี จะ80,000แล้วคุณ
พร้อมก่อนพร้อมก่อน โอ้โหขับสามปืนอีกก็ปืนหรือไหม เนี่ยโอ้โหสี่ปืนละ
คุณข้างหน้าถึงแล้ว
อ่ะมันเป็นธงสีแดงวะคุณ
ยิง จะไปรู้กับมึงไหม
เป็นยังไงทางจบ
ถ้าเราขี่ผ่านไปเลยจะเป็นไงบ้างวะ
อุ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ได้ขี่ผ่านไม่ได้คุณ
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาติดกูติดหมากูติดหมา ไปไปไปเฮ้ยแวมไพร์
ส่งน้ำมนต์ไป
ว้า กูติดหมาไอ้เหี้ย ช่วยผมได้ป่ะช่วยผมได้ป่ะ
มาหิวก่อนไม่ หิวไม่ได้อะ
ช่วยผมได้ป่ะ
โอ้คุณดูเรื่องผมดีผมหิวไม่ได้
แบกทั้งนั้นแบกผมไปถึงทางจบเลยคุณแบกผมไปถึงทางจบได้ป่ะ
เดี๋ยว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  ขอผมหิวก่อนได้ไหม
เออเอาหิวได้เอาหิวได้หิวได้
ไม่ได้ไม่ได้ผมแต่มันเอ้า อย่างมา
แพ้เหรอ
โน
ตายเหรอคุณ
ตาย
โอ้ยเฮีย
ไป พายกระโดดกัดหลังไม่นะ ไม่ เราจะจบกันเนี่ยละ
ไอ้เหี้ย
เออคนขี่เข้ามาไม่ก็เต็มเลย
ไอ้เหี้ยถ้าเราเดินไปมันจะจบเลยปะวะ
น่าจะอย่างนั้นนะ เฮ้ยรู้เรื่อง
จบละ จบละชีวิตเราที่เราทำมา
กูไม่ได้ขี่เข้ามาเลยกูบอกว่ามันโทนแปลก
ผมคิดว่าน่าจะขี่ทะลุไปได้ไงคุณ ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
ๆเฮ้ยอะไร